เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะ เจอกันที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้น้องจ๋าได้เอานะคะกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้มาให้ชมนะคะ กับตัว 1.9 ตัว M ปี 2021 ไมล์ 75,000 กิโลเมตรนะคะ ตัวรถสภาพเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ ค่ะนะคะ ตัว 1.9 นะคะ ใครที่กำลังตามหานะคะ เพราะว่าป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วนะคะ ตอนนี้มีแต่เครื่อง 1.9 ที่มีกับจ๊ะจ๋านะคะ ตอนนี้ป้ายแดงมีแต่ 2.2 เลยนะคะ ใครที่ตามหาไม่ควรพลาดนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายเพียง 659,000 บาทเท่านั้น ค่าตัวลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องใช้งบดาวน์นะคะ ขึ้นอยู่กับอาชีพเครดิต และรายได้ลูกค้าค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้ารายได้ 2 เท่าอยู่ที่ประมาณสัก 25,000 บาทขึ้นไป เช่าซื้อคนเดียวจบแบบไม่ต้องค้ำซื้อง่ายๆค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพ ขอเพียงมีเอกสารชัดเจน และเครดิตปกติ หรือไม่มีเครดิตก็สามารถซื้อได้ แต่ลูกค้าติดแบ็คลิสต์ยังไม่รับจัดนะคะ แต่ถ้าใครอยากปรึกษาการออกรถสามารถปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าได้ตัวบอดี้รถสวยๆเดิมๆค่ะนะคะ โดยเฉพาะเรื่องฟังก์ชัน แล้วก็เรื่องคุณภาพที่ทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะคัดสรรมาให้ลูกค้านะคะ เอาไปใช้งานต่อยาวๆนะคะ เพราะว่าสภาพเนี่ยไม่ได้แพ้ป้ายแดงเลยนะคะ ที่ป้ายแดงไม่มีแต่ที่เพชรยนต์กับน้องจ๊ะจ๋ามีให้เลยนะคะ ตัวรถสภาพพร้อมขับ ถ้าใครที่จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วขับรถกลับบ้านได้เลย หรือใครจะซื้อสดนะคะ น้องจ๋าล้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ภาษีพรบครบขับออกจากที่เพชรยนต์ไปใช้งานต่อได้เลยค่ะนะคะ มาดูความสวยความเดิมนะคะ ลูกค้าดูเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคะ ดูรถมือสองนะคะ เราเน้นโครงสร้างเราเน้นสภาพ และโดยที่บริษัทเรานะคะ warranty เรื่องคุณภาพนะคะ ลูกค้าสบายใจหายห่วง ไม่ต้องกังวลว่าจะได้รถย้อมแมวขาย ไม่ต้องกังวลว่ารถจะชนหนักมานะคะ เรารับประกันเรื่องคุณภาพ ฟังก์ชันในส่วนของตัว 1.9M นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ให้มาแล้วนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime Running โคมหน้าใสสวยกริบไม่มีเหลืองไม่มีร้าว มาพร้อมไฟตัดหมอกไฟสปอตไลท์พร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคัน ฟังก์ชันให้มาสีสวยด้วยตัวสีรถสีเทาแลมโบนะคะ ดูแลทำความสะอาดรักษาง่ายนะคะ รีบด่วนๆเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจรุ่นนี้และสีถูกโฉลกสีถูกใจนะคะ เรื่องไฟแนนซ์น้องจ๊ะจ๋าจัดการให้ไม่ต้องกังวลนะคะ เอาตัวรถเดิมๆบอดี้เดิมไปใช้งานได้เลยนะคะ มาดูความสวยด้านข้างค่ะ FC คุณลูกค้าต้องดูตรงที่แก็บด้านข้างนะคะ แก็บข้าง ซุ้ม ล้อแล้วก็เหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างมองมุม 45 องศา สีไม่มีผิดเพี้ยน เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเจนนะคะ ดูรายละเอียดตัวรถสวยเดิมนะคะ ล้อนะคะเป็นล้ออลลอยสี two-tone นะคะ standard โรงงานเป็น ล้อแท้ล้อเดิมมาพร้อมยางปี 2024 นะคะ ซึ่งตัวดอกยางนะคะเป็นยางยี่ห้อ Bridgestone นะคะ ดอกยางจ๊ะจ๋าเพิ่งเปลี่ยนให้เลยนะคะ มาพร้อม โช้คนะคะกระเบ้าโช้คกระบอกโช้คด้านหน้าไม่มีการแปลงไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ลูกค้าดูรายละเอียดชัดเจนได้เลย ดูจากความใหม่ความกริบของตัวน็อตค่ะนะคะโลโก้สติกเกอร์ด้านข้างโลโก้คำว่า Highlander ตรงนี้นะคะติดตั้งแท้เดิมจากโรงงาน รวมไปถึงกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้า ไฟเลี้ยวมองข้าง LED นะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะคะ มี blind spot monitor ให้แล้วนะคะสำหรับตัว M นี้นะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยเรื่องคุณภาพเรื่องฟังก์ชัน เรื่องออปชันระบบความปลอดภัย รุ่นนี้ให้ครบเลยนะคะ ลูกค้า กันสาดติดให้แล้วครบ ฟิล์มติดให้แล้วครบนะคะ แล้วก็ที่เปิดนะคะเป็น Smart Entry นะคะฟังก์ชันการตอบโจทย์การใช้งานเนี่ยบอกเลยคุ้มมากคันนี้ในราคา 659 นะคะ บันไดทางขึ้นนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบและเดิมไม่มีรอยเบียด ไม่มีรอยหัก ไม่มีรอยแตก สีนี้นะคะ ลูกค้าเป็นสีแท้สีเดิมโรงงานนะคะ เราไม่มีการกลับสีนะ แล้วถามว่ารายละเอียดตัวรถบอดี้เดิมๆนี่จะสวยตรงปกไหมจ๊ะจ๋ารับประกันเลยว่าถ้ามาดูรถตัวจริงนะคะ จะสวยกว่าในกล้องที่น้องจ๋ารีวิวอีกนะคะ ขอเพียงลูกค้านะคะ walk in เดินเข้ามา ทักทายสอบถามโทรหาน้องจ๊ะจ๋าว่าคันนี้ติดจองไปหรือยังนะคะ โทรถามได้เลย แต่ถ้ายังไม่ติดจองลูกค้าสามารถจองล็อกรถนะคะ มาเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านอนุมัติภายในวันขับกลับบ้านได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการน้องจ๊ะจ๋าขอ 3 วันในเวลาทำการยื่นขอสินเชื่อนะคะ มาดูในส่วนของความเดิมตัวแคสซีนะคะ ด้วยความใหม่นะคะ ลูกค้า ด้วยความใหม่นะคะ ตัวแคสซีไม่มีรอยสนิม ไม่มีรอยตัดแต่งตัดต่อไม่มีรอยแต่งนะคะ ไม่มีรอยสนิม ไม่มีรอยขี้เกลือค่ะนะคะล้อด้านหลังเนี่ยค่ะ ก็มีไม่มีรอยเบียดเลยทั้ง 4 ล้อนะคะ ไม่ใช่แค่ล้อซ้ายล้อขวานะ ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ไม่มีรอยเบียดได้ยางใหม่นะคะ ลูกค้ารถคันนี้คือสภาพพร้อมขับจริง ๆนะคะ ลูกค้า สภาพพร้อมขับนะคะ รถโสดรถว่างนะคะ ไม่ต้องรอรถนานได้ตัว M ตัวท็อปไปขับนะคะ ทั้งเดินทางไกลไปไหนมาไหนทั้งครอบครัวได้ บรรทุกของได้ขนของได้แล้วได้เกียร์ออโต้ไปขับนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะบอดี้รถสวยเดิมค่ะ มาดูในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายนี้นะคะ ท้ายแท้ท้ายเดิม ไม่มีการถอด ไม่มีการแก้ไขดัดแปลง ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าว แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยนะคะ ก็มีให้ถึงแบบรอบคันเลยนะคะกล้องถอยมีให้ครบนะคะ มาพร้อมโลโก้คำว่าตัว MDDI นะคะ ซึ่งติดตั้งมาจากโรงงาน ตัวรถสภาพสมบูรณ์แบบสวยสดขนาดนี้นะคะ ลูกค้าไม่ควรพลาดโอกาสในที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ รีบคว้าเลยนะคะ ก่อนที่จะติดจองไปก่อนนะคะ น้องจ๊ะจ๋าแนะนำให้รีบโทรเข้ามาน้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสของลูกค้าจ๊ะจ๋าเองทุกเคสค่ะนะคะ ด้วย FC ด้วย ลูกค้าทุกคนนะคะ ที่กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋านะ ได้ความคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ดูความสวยความเดิมนะคะ ตัวรอยเม็ดอาร์คนะคะ ตัวสะโพกซ้ายนะคะ ตัวน็อตเนี่ยไม่มีแกะไม่มีถอดเลยแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าเรื่องคุณภาพนะคะ สบายใจได้นะคะ เรื่องการจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องกังวลว่าไม่ผ่านถ้าลูกค้าอาชีพชัดเจน ไม่ติดเครดิตซื้อได้ค่ะนะคะ ยอดจัดได้เต็มๆล้นๆฟรีดาวน์ได้ซื้อรถ0 บาทเก็บเงินก้อนไว้ไปทำธุรกิจส่วนตัวเก็บเงินก้อนไว้ผ่อนนะคะ มาเอาตัวรถฟรีดาวน์กับจ๊ะจ๋าไปขับค่ะนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ถ้าเป็น FC น้องจ๊ะจ๋าติดต่อน้องจ๊ะจ๋าติดตามน้องจ๊ะจ๋ามานานนะคะ ก็รีบโทรเข้ามาน้องจ๊ะจ๋าดูแลลูกค้าทุกท่าน เหมือนคนในครอบครัวนะคะ ดูแลแบบเป็นกันเองนะคะ ไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะ ในส่วนนี้แล้วก็ตัวแคสซี่นะคะ แคสซี่ฝั่งขวานะคะ แคสซี่ฝั่งขวาก็ดูสวยดูใสนะคะถุงอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบทั้งหมดค่ะ นะคะ นี่คือล้อหลังฝั่งขวานะคะ ดูสวยดูกริบดูใหม่มากนะคะ ตรงนี้นะคะแม็กแท้แม็กเดิมนะคะ ถ้าน้องจ๊ะจ๋ามีการสปานะคะ รายละเอียด หลังอนุมัติเสร็จเนี่ยรับรองตัวรถสวยกริบไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนค่ะ ตัวรถรับประกันตรงปกนะคะ มาดูภายในนะคะ ภายในนะคะ ลูกค้าดูความสวยความสดนะคะ จากตัวแผงประตูนะคะ รวมไปถึงตัวตะเข็บที่เย็บนะคะ ตรงแผงประตูตรงหนังนี้นะคะ ตะเข็บเนี่ยยังไม่มีรอยสีสกปรกเลยนะคะ ไม่มีรอยหลุดของตัวด้ายนะ ที่เก็บแก้วน้ำวางแก้วน้ำสภาพตัวรถสวยมากคานเสาบีทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ รายละเอียดตัวรถเนี่ยลูกค้าสามารถดูได้ตาเปล่าได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ หรืออยากจะมั่นใจนะคะ อยากจะชัดเจนนะคะ แนะนำให้จ้างช่างหรือใครมีญาติเป็นช่างมีเพื่อนนะคะ เป็นช่างพาช่างมาเช็คมาตรวจได้เลย รถทุกคันน้องจ๊ะจ๋าผ่านการตรวจสอบ 274 รายการก่อนที่จะนำเข้ามาให้ลูกค้าไปใช้งานต่อนะคะ ดูจากสภาพตัวเบาะคันนี้นะคะ ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วนะคะ ลูกค้าได้ 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงไปขับแล้วได้รถแบรนด์หลักด้วยแล้วได้ 1.9 ด้วยนะคะ เพราะว่าป้ายแดงไม่มีผลิตลูกค้ารีบคว้าไว้เลยนะคะ ตัว แอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ ตัว M เนี่ยนะคะเขาให้แอร์หลังมาแล้วนะคะ ให้แอร์หลังมานะคะ แล้วตัวเบาะหนังนะคะ headroom นะคะ ได้ลำโพงอยู่บนหลังคา headroom นะคะ แล้วก็ตัว headroom ก็สะอาดสวยสดนะคะ มีราวจับบันไดขึ้นให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นรถตัวสูงนะคะ เหมาะเลยนะคะสำหรับจะเป็นรถคันแรกรถคันที่ 2 หรือว่ามีเก๋งอยู่แล้ว 1 คัน อยากขยับขยายมาเป็น 4 ประตู เพราะว่าขนของได้นะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีบริการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาลูกค้าทุกๆท่านค่ะนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ กังวลจุดไหนสอบถามน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาได้เลย เรื่องคุณภาพรถจ๊ะจ๋าขอย้ำว่าลูกค้าสบายใจหายห่วงเลยนะคะอ่ะนี่น็อตคานเสาเอกนะคะ ไม่มีจุดไหนเลยนะคะ ที่ไม่สวยนะ จุดเดิมจุดที่รถที่จ๊ะจ๋ารีวิวให้เนี่ยก็คือเดิมทุกจุดจริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดนี้นะคะ โหมด auto stop มีให้แล้วนะคะ โหมดการลื่นไถลระบบปรับไฟนะคะ ตามความต้องการความถนัดนะคะ ตามสายตาเราได้เลย ช่องแอร์ไม่มีชำรุดนะคะ ดูใหม่ดูสวยดูสด รวมไปถึงพวงมาลัย multifunction มี Cruise control ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ารวมมาถึงนะคะคอนโซลด้านหน้าตรงโหมดมัลติมีเดียนะคะ หน้าจอขนาด 9 นิ้วเลยนะคะ มาพร้อมแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ดูโอแยกโซนนะคะสภาพตัวรถสวยกริบขนาดนี้นะคะ รอเจ้าของนะคะคันนี้น้องจ๊ะจ๋ารอเจ้าของอยู่นะคะสำหรับตัวรถสวยๆคุณภาพไม่ได้แพ้ป้ายแดงนะคะ ตัวเบาะสวยเนียนกริบสวยเด็ดๆเลยนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะคะ รุ่นนี้นะ แผงประตูตัวน็อตนะคะ รายละเอียดต่างๆ คือเดิมน็อตไม่มีขยับทุกจุดจริงๆนะคะ รอเจ้าของอยู่นะคะ รอเจ้าของอยู่จริงๆนะคะน้องจ๊ะจ๋ารออยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพค่ะ อยากได้รถสวยอยากได้รถดีนะคะ มีคำตอบให้คุณลูกค้าทุกคำถามนะคะ จัดไฟแนนซ์ดันเคสทุกเคสนะคะ มั่นใจน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ชื่อนี้ไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังถ้าลูกค้าไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ ในส่วนของคนที่อยาก turn รถหรือว่ามีรถเก่าอยากมาแลกรถใหม่นะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็มีทำให้เช่นกันนะคะ เอารายละเอียดมาคุยกับจ๊ะจ๋าได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์นะคะ body สวยๆเดิมๆของรถคันนี้กันว่าสภาพเครื่องยนต์สอดคล้องกับเลขไมล์70,000หรือไม่นะคะ เราไปชมกันเลย ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ไมล์70,000นะคะ FC คันนี้นะคะ เครื่องยนต์เนี่ยฝาครอบเครื่องแท้ฝาครอบเครื่องเดิมนะคะ รถไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการแปลง ไม่มีการบูตเครื่องมา ดูจากความสวยความสดของตัวเครื่องนะคะ ก็คือดูใสสะอาดมากๆเลยนะคะ ดูสดดูใหม่ ดูจากสีรอยแต้มมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบแล้วก็ไม่มีรอยซึม หรือไม่มีรอยหยดของน้ำมันเครื่องค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจแล้วได้รถคุณภาพดีๆแบบนี้นะคะ ไปใช้รีบคว้าเลยแจ้งน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆเลยนะคะ FC มาเอาตัวรถสวยๆไปขับได้เลยนะคะดูจากปั๊ม ABS นะคะน็อตฝากระโปรงเนี่ยนะคะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอย โดนของตัวประแจเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์เดิมเนี่ยน็อตแก้มซ้ายนะคะ แก้มขวานะคะ ลูกค้าดูความสวยความเดิมของรถคันนี้ค่ะนะคะ รับรองใครที่ได้ไปไม่มีผิดหวังนะคะ เรื่องคุณภาพเอาไปใช้ยาวๆค่ะ เรามีบริการหลังการขาย เรามีรับประกันวารันตีเรื่องโครงสร้าง ลูกค้าสบายใจได้ ดูจากหม้อน้ำนะคะ ดูความสวย ไม่มีรอยกระเด็นรอยกระเซ็นของตัวน้ำร้อนแน่นอน ไม่มีพุ่งกระพวยออกมาแน่นอน ดูจากเนี่ยท่อเก็บหม้อน้ำนะคะ อยู่ตรงล็อกเหมือนเดิม ไม่มีการแก้ไขค่ะแต่ภาพเดิมสวย ใครสนใจนะคะ ตัวรถสวยๆนะคะ แผ่นเพจยังไม่แกะออกแบบนี้ มาหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด่วนๆหรือเห็นคลิปนะคะ รีบโทรเลยจะได้คดสวย ไม่ได้แพ้ป้ายแดงไปใช้งานค่ะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะคะ ลูกค้ารถที่น้องจ๋ารีวิวขอย้ำว่าน้องจ๋ารีวิวกล้องสด รีวิวเรียวสดๆนะคะ ไม่มีการตัดต่อไม่มีการปรับแสง เพราะฉะนั้นมาดูรถตัวจริงรับประกันตรงปกไม่จกตาแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องจ๋าก็ฝากขอบพระคุณนะคะ FC ทุกท่านที่ดูจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร การอัปเดตรถรีวิวเข้ามาใหม่ๆของบริษัทเพชรยนต์นะคะ มาไวไปไวขายดี เพราะเวลาเรามีเซลล์นะคะ ตั้ง 40 ท่านนะคะ แล้วขายออนไลน์ทั่วประเทศ แต่ถ้าคุณลูกค้าเห็นคลิปน้องจ๋าแล้ว อยากได้รถสวยๆไม่อยากช้า อยากไวพร้อมใช้รถนะคะ รีบโทรมานะคะ น้องจ๋ายินดีบริการแนะนำอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ น้องจ๋ามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่นะคะ หรือมีบริการส่งรถให้ขอเพียงลูกค้า จิ้มลิงก์เบอร์โทรหาน้องจ๋าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ